สัญโญชน์และที่ตั้งแห่งสัญโญชน์ ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์และตัวสัญโญชน์ พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อนั้น ภิกขุทั้งหลายสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโญชน์เป็นอย่างไร และตัวสัญโญชน์เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในรูปนั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในรูปนั้น ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในเวทนานั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในเวทนานั้น ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสัญญานั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะใดเข้าไปมีอยู่ในวิญญาณนั้น ฉันทราคะนั้นคือตัวสัญโยชน์ในวิญญาณนั้น ภิกขุทั้งหลายขันธ์เหล่านี้เรียกว่าสิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งสัญโยชน์ ฉันทราคะนี้เรียกว่าตัวสัญโยชน์แล